สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ สวัสดีชาวราศีพิจิกนะคะ นี่คือไพ่ประจำตัวของชาวราศีพิจิกนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ในศาสตร์ไพ่พรหมญาณคือคนที่เกิดเดือนพฤศจิกายนนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ชาวราศีพิจิก ลัคนาราศีพิจิกนะคะ ก็มารับชมรับฟังแล้วก็รับพลังงานดีๆจากไพ่พรหมญาณนะคะ วิดีโอนี้นะคะเป็นการเปิดไพ่ปักแรกเดือนกันยายนนะคะ หนึ่งถึงสิบห้า กันยายนนะคะ จะเป็นอย่างไรการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ เรามาดูกันนะคะ การงานจะเป็นอย่างไรชาวราศีพิจิกนะคะ ขอครูบาอาจารย์ในไพ่พรหมญาณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวนะคะอวยพรอวยชัยชาวราศีพิจิกด้วยนะคะ การงานจะเป็นอย่างไรนะคะ ปักแรกเดือนกันยายนนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ขุนแผนกนางพิมพิลาไลยนะคะ ช่วงนี้ครอบครัวมีอิทธิพลนะคะ ช่วงนี้จะมีเมตตามหานิยมนะคะ จะเจอมิตรดีเพื่อนร่วมงานดีนะคะ คนรักคนเมตตานะคะ แต่ก็ให้ระมัดระวังคำพูดด้วยนะคะ ไพ่ใบที่สองนะคะ พระนางสุพรรณมัจฉานะคะ ความสุขกายสบายใจนะคะ ช่วงนี้งานราบรื่นดีนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ มีเกณฑ์ท่องเที่ยวกับครอบครัว มีเกณฑ์ได้อยู่กับครอบครัวมากขึ้น มีเกณฑ์ได้ หยุดพักนะคะ vacation ไปเที่ยวหลั่นล้านะคะ มีคนช่วยเหลือดูแลในในหลายๆสิ่งนะคะ การงานดีนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ พระโคนนทิครอบครัวอีกแล้วนะคะ ใครทำกิจการเกี่ยวกับครอบครัวหรือครอบครัวให้งานหรือทำงานกับครอบครัวนี่จะดีมากนะคะ ช่วงนี้มีเกณฑ์เดินทางด้วยนะคะ เกณฑ์เดินทางพักผ่อน เกณฑ์เดินทางที่แบบ ถ้ามีถ้าทำงานเดินทางไปทำงานก็จะราบรื่นดีนะคะ อาจจะต้องขยันต้องเหนื่อยสักหน่อยแต่ก็ราบรื่นนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ไพ่ใต้สำรับเทพเสานะคะ ไม่ว่าทำอะไรนะคะ บางทีมันก็มีอุปสรรคเข้ามาให้พิสูจน์ตัวตนให้พิสูจน์ความสามารถนะคะ ก็ขอให้คุณมีสติสุขุมรอบคอบในทุกหน้าที่นะคะ ใครรองานอยู่จริงๆมีเกณฑ์จะได้งานนะคะ จะมีคนหยิบยื่นการงานให้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ไม่ต้องเครียดวิตกกังวลไปนะคะ เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเรื่องการงาน ถ้าคุณเครียดอยู่นะคะ จะมีคู่หูที่ดีอ่ะ เออ คู่หูที่ดีเพื่อนที่ดีที่จะหยิบยื่นเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องงาน ไม่ว่าจะเป็นการให้งาน ให้โอกาส หรือช่วยเหลือเรื่องหน้าที่การงานนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ใช้ความสุขุมรอบคอบในทุกๆสิ่งนะคะ แล้วการงานจะราบรื่นนะคะ ระมัดระวังคำพูดด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะถ้าเข้าทางผู้ใหญ่แล้วจะดีนะคะ อืม หมั่นเข้าทางผู้ใหญ่เข้าไว้ รักษา connection ด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วจะดีนะคะ การงานราบรื่นนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูการเงิน การเงินจะเป็นอย่างไรในช่วงนี้นะคะ เอ่อไพ่ขึ้นเดือนมีนาคมนะคะ ในเดือนมีนาคมนะคะ น่าจะอีกสักเอ่อสี่เดือนเนาะอืมประมาณสัก สองถึงสี่ เดือนนะคะ รองานอยู่อะไรที่คาดหวังจะสมหวังภายใน สองถึงสี่ เดือนนะคะ เกี่ยวกับงานนะคะ ไพ่ใบแรกการเงินนะคะ ว้าว พระพิฆเนศทรงหนูความสำเร็จหน้าที่การเงิน <laughs> หน้าที่การเงิน การเงินจะสำเร็จดั่งปาฏิหาริย์นะคะ ไพ่พระพิฆเนศทรงหนูครอบครัวมีอิทธิพลนะคะ มีเกณฑ์ได้เงินจากครอบครัวหรือเสียเงินให้กับครอบครัวนะคะ ช่วงนี้ประหยัดสักหน่อยจะดีนะคะ อืม การเงินจะประสบความสำเร็จแต่อาจจะต้องประหยัดสักหน่อยเพราะว่ามีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ ไพ่ใบที่สองนะคะ พระอสุรินราหู ถ้ามีเงินแล้วอย่าบอกใครปิดเงียบเข้าไว้นะคะ เพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรมาในหลายรูปแบบเนาะ เวลาเรามีเขาก็เข้ามาเบียดเบียนนะคะ จะได้เงินมาแปลกๆกับครอบครัวหรือใส่เทานะคะ หรือช่วงนี้ทำอะไรก็อาจจะต้องเสียเงินใต้โต๊ะสักหน่อย <laughs> เออ นะคะ มันมีความสำเร็จเข้ามามีเงินเข้ามาแต่อย่าบอกใครนะคะ เก็บเป็นความลับนะคะ ไพ่ใบที่สามนะคะ พระพายนะคะ ก็มีความแบบเงินเข้าไวออกไวเลยทำให้รู้สึกกดดันเครียดวิตกกังวลเกี่ยวกับการเงินอยู่บ้างนะคะ ก็นะคะ สุขุมรอบคอบในเรื่องการเงินก็จะดีนะคะ มีเกณฑ์อะไรเกี่ยวกับสุขภาพด้วยนะคะ ระมัดระวังนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับสุขภาพเนาะ อาจจะมีการต้องใช้เงินเพื่อรักษาสุขภาพนะคะ อาจจะมีเกณฑ์การอะไรที่แบบ เอ่อ ผ่าตัดเล็กอะไรอย่างเงี้ย อืม นะคะ ระมัดระวังนิดนึงเนาะ ไพ่พระราหูนะคะ อะไรอะไรมันจะยืดเยื้อสักหน่อย ถ้าเกิดว่าทำอะไรเกี่ยวกับออนไลน์นะคะ จะมีชื่อเสียงและนำเงินนะคะ ช่วงนี้ระมัดระวังเรื่องการเงินดีๆ ไพ่ราหูเนี่ยคือแบบโดนอมเงินนะคะ อย่างเช่น อย่างที่บอกตอนแรกเลยว่า ถ้ามีโชคมีการเงินเข้ามานะคะ ก็ระมัดระวังนะคะ เอ่อ รา ราหูเนี่ยก็เกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรเหมือนกัน อาจจะมีแบบ เจ้ากรรมนายเวรในหลายๆรูปแบบที่จะเข้ามาเบียดเบียนเรื่องการเงินก็ระมัดระวังนะคะ ช่วงนี้อย่าให้ใครยืมเงิน อย่าไปค้ำประกันใครโดยเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่ามันจะนำเรื่องวุ่นวายหรือว่าได้คืนค่อนข้างยากนะคะ เอ่อ ก็อย่างที่บอกนะคะ ระมัดระวังนะ มีเงินเข้ามาแต่มันไปไวเหลือเกินด้วย อาจจะมีค่าใช้จ่ายหรืออะไรที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดได้เสมอแล้วมันต้องใช้เงินนะคะ ก็ระมัดระวังเนาะ มีสติในทุกๆการกระทำของการใช้เงินนะคะ จะใช้เงินอะไรก็คิดสักนิดก่อนลงทุนก็เป็นไปได้นะคะ ก็ด้วยนะคะ อืม ทีนี้เรามาดูความรักนะคะ ความรักจะเป็นอย่างไร ไพ่ใบแรกนะคะ บ่วงรักนะคะ น่าจะมีการติดขัดหรือว่ามีการยืดเยื้อหรือมีบ่วง คนโสดอาจจะนึกถึงคนเก่าๆอยู่นะคะ ไพ่ใบที่สองนะคะ เทพจันทร์นะคะ ความคุ้นคิดความสับสนความไม่แน่ใจนะคะ ถ้าคนเก่ากลับมาคุณอาจจะไม่แน่ใจว่าเฮ้ยเราอยากจะกลับไปคบดีไหมหรืออะไร ถ้ายังไม่แน่ใจก็ไม่ต้องตัดสินใจนะคะ ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เนาะ เทพธิดาแมงป่องนะคะ ปล่อยวางนะคะ ถ้า เอ่อไม่แน่ใจอะไรก็ปล่อยไปนะคะอืมปล่อยวางคนเก่าๆหรือว่าความรักเก่าๆที่คุณยังยึดติดอยู่อะถ้าปล่อยวางได้ตัดจบได้หรือว่า เอ่อ เขาเรียกอะไรอะไม่ยึดติดกับความรักเก่าๆคุณคุณจะเจอความรักที่ดีเข้ามานะคะอืมเพราะฉะนั้นก็ขอให้ปล่อยวางกับความรักความสัมพันธ์ที่คุณยึดติดอยู่นะคะหรือเกี่ยวกับคนรักเก่าๆย้อนกลับเข้ามาแล้วคุณรู้สึกไม่แน่ใจเอายังไงดีนะคะมีความเครียดย้ำคิดย้ำทำกดดันระหวาดระแวงว่าเขาเปลี่ยนแปลงได้หรือยังเขาจะเหมือนเดิมหรือเปล่าในความที่มีปัญหากันก่อนหน้านี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ปล่อยวางนะใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์พิสูจน์กันไปนะคะถ้าเขาดีเขาใช่เดี๋ยวก็ดีเองใช่เองนะคะ เอ่อไพ่ใต้สำรับนะคะพระนางเออไม่ใช่ค่ะขอโทษไพ่ใต้สำรับพระนารายณ์บรรทมศรีนะคะการเบื่อการหน่ายการเซ็งนะคะอาจจะมีอะไรที่เอ่อเรื่องเดิมๆนะคะยังวนเวียนอยู่นะคะคือลักษณะเบื่อเหนื่อยเซ็งก็เป็นไปได้ส่วนคนที่มีคู่นะคะก็ คนโสดก็ระมัดระวังด้วยนะคะถ้ามีคนเข้ามาถ้าไม่ใช่คนเก่าคนใหม่ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขามีคู่แล้วหรือยังดูดีๆนะคะอ่ะทีนี้เรามาคนมีคู่นะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะอาจจะมีความเบื่อหน่ายเซ็งหวาดระแวงซึ่งกันและกันมันเลยมีความสับสนว่าเขาใช่คู่แล้วหรือเปล่าหรือไม่ใช่นะคะแต่ก็ยังตัดกันไม่ขาดนะคะยังจะยืดเยื้อกันต่อไปนะคะก็เพราะฉะนั้นก็ปล่อยวางนะคะมันจะไปในทิศทางไหนก็ขอให้มันเป็นเรื่องของพรหมลิขิตเรื่องของเอ่อ ของโชคชะตานะคะปล่อยมันวางลงแล้วคุณจะมีความสุขมากขึ้นนะคะถ้ายังยึดถือยังหวาดระแวงหรือถือมันไว้อะ ความสัมพันธ์ก็จะยิ่งแย่กดดันเครียดเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นปล่อยวางลงนะคะจะไปในทิศทางไหนก็ขอให้ใส่ใจเติมความหวานเข้าไว้ก็ได้นะคะแล้วจะดีนะคะและนี่คือเดือนกันยายนปักแรกนะคะของชาวราศีพิจิกนะคะฝากติดตามกันด้วยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆนะคะก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ